พอแล้วมั้ง เช็ครูปไหม
มองกล้องกล้องยัง มองกล้องกล้องตรงไหน
เออ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูก เอายิ้มเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เอาถ่ายใครตรงนั้นน่ะ
ถ่ายโป๊ไง
เอาถ่าย
ไข่บอสเหรอ
ใช่
อ๋อ
เอาบอกโป๊ยิ้ม โป๊มองกล้องดิ
มองกล้องสิ
ไฟช็อตอะไรคะ
ไฟช็อต
ไฟช็อตอะไรลูก ไฟช็อตอะไรอะลูก
ไฟช็อตหนูไม่เอาโทรศัพท์
ไปเร็วปัน ปะ
ไปไปกระโดดไปไปกระโดด
โอเค bye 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 let's go น้องปั่นสิลูก
คงกระจุดไฟ
จุดไฟอะไร